เข้าป่าหาเห็ดโคน เก็บหน่อไม้ เก็บผักกลับบ้าน สวัสดีค่ะ บ้านเราชนบทมาอีกแล้ว ก่อนชมคลิปบอกหน่อยได้ไหมคะ ว่าเพื่อนๆรับชมอยู่ที่จังหวัดอะไร คลิปนี้ถ่ายที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและทุกๆกำลังใจค่ะ คลิปนี้เราจะเข้าป่าหาเห็ดกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้เห็ดอะไร
แม่นก็
ใช่ เจอแล้วทุกคนดอกใหญ่มากเลยค่ะ โอ้
เอามีดมันมาออกปีหน้า
โอ้ ถ้าเกิดว่าเราเอามีดตัดมันจะไม่ออกปีหน้านะคะ
ใช่
ความเชื่อนะคะ
เดี๋ยวปีหน้ามาพอ
โอ้ ดอกใหญ่มากเลยทุกคนดูสิ นี่
จึงมีบุญอ่ะ
ฮะ เข้ามาไม่ลึกนะเนี่ยได้แล้ว นี่ค่ะ มันออกกับกอไผ่นะคะนี่ อันนี้ก็ใช่นะคะทุกคน เก็บเลย โอ้
ไม่ไม่พูดเลย
ยแม่นก้า ได้แล้วค่ะทุกคน เก็บเก็บ
เก็บแล้ว
เออ ทำไมไม่มีแล้วขามันมีไหนอะ
ใช่เลย
ถ่ายแล้ว สามดอกค่ะตรงนี้ นี่อีกสองดอกนะคะ
ใช่
เห็ดโคนค่ะงามๆเลย เก็บเก็บเก็บ นี่ค่ะทุกคน นี่นี่ที่เราตามหานะคะ นี่เห็ดโคนดำค่ะ เคยเห็นไหม เก็บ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 
ให้ฉันหันฉันไม่เก็บนะฉันบอกไว้นะฉันไม่รู้จักเลย
หรอ โอ้ตายแล้วให้หานี่คือปล่อยผ่าน แต่เมื่อกี้ไม่เจอใช่ไหมแบบเนี้ย
ไม่เจอ
เออฮัน นี่เห็ดโคนดำจ้า
อู้หมอ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย ไหนดูสิ เออ นี่ค่ะ นี่นี่เห็ดโคนดำค่ะทุกคน เจออีกดอกแล้วค่ะ ฮึบฮึบ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ อึบ เจออีกแล้ว
แม่ก็แม่นะอันนี้ก็
โอ้ย
ถ้ามันเน่าก็เอานะ
ใหญ่มากเลยทุกคน
ถ้าตัวแม่มันจะใหญ่กว่านี้มั้ง
นี่อันนี้หอยเดือหรือเปล่าทุกคนดูสิ เจอในป่าค่ะ มีฝาด้วย
เนี่ย มานี่กินชี
ทรมาน ทรมาน ทรมานมากเลยค่ะ นี่นี่ อันนี้คือฉีดยากันยุงแล้วนะ ดูดิ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ หาเห็ดกันเสร็จแล้วก็ไปขุดหน่อไม้กันต่อเลยค่ะ นี่แน่
นี่
ว้าว
อืม
เนี่ย
โอ
เนี่ย
้
นี่
อันนี้เลย ก็จะห้าวนี่
ไม่อันเดียวก็
จบภารกิจไปอีกหนึ่งวันนะคะ เหนื่อยแต่ก็สนุกดีค่ะ นี่ค่ะหน้าตาของผลงานเราในวันนี้ เอาไว้คลิปหน้า อย่าลืมติดตามชมนะคะ ว่าเราจะทำคลิปอะไร บ๊ายบายค่ะ หน่อไม้ออกเยอะมากค่ะ ออกทุกกอเลยอะ โอ้ ดูสิ เต็มเลย ข้างหลังนู่นก็มีนะคะ กอนึงนี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นสิบสิบหน่ออะ